มาโอเคสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ Dayzxc อีกรอบนะกับ Roblox map ที่มีชื่อว่า OK Car นะซึ่งเป็น map ที่คล้ายกับmap ที่มีชื่อว่า A Dusty Trip ซึ่งนั่นเองนะครับซึ่งผมได้ทำการ map อัด map นี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งผมช่วงตอนจบเนี่ยผมก็สัญญากับท่านผู้ชมเลยนะครับว่าจะทำการมาอัด map นี้ซึ่งก็ตามนั้นนะครับผม ก็ map ก็จะคล้ายๆกันนะครับเพียงแค่ว่ามันจะไม่ได้สมจริงถึงขั้นแบบ ไม่ได้สมจริงเหมือนแบบนี้ที่แบบว่ามึงต้องไปเติมน้ำมันด้วยต้องระวังรถพังด้วยไหมครับ อันนี้น้ำมัน unlimited ครับ infinity แล้วก็ รวมถึงชนอะไรก็ไม่พังนะแต่ว่าเพียงแค่ระหว่างเดินทางเนี่ยตรงอาจจะมีอะไรแปลกๆออกมาบนถนนนะครับก็ไปเล่นกันเลยนะครับโอเคตอนนี้เรามาถึงแล้วซึ่งไอ้เคียมันออกไปแล้วผมมาช้าไปว่ะ ไม่เป็นไรครับเรา teleport ไปได้เฮ้ยสวัสดีเพื่อนไปด้วย เฮ้ยมันมีที่นั่งอยู่เหรอเฮ้ยนั่งด้วย โอเคเมื่อกี้พี่แล้วนะครับผมเหมือนบอกไปก่อนหน้านี้ว่าผมเคยเล่นกับเพื่อนแบบนี้นะครับซึ่งถ้าเราเดินแบบเดินทางไปแบบยาวๆตามถนนเลยเราก็จะเจอรถบัสไว้ซึ่งมันสามารถจุคนได้เพิ่มแต่ก็ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะแต่ว่าระหว่างทางมึงจะเจอ entity เว้ยแต่ประเด็นคือมึงไม่ได้อยู่บนถนนในตอนนี้ เพื่อน กลับขึ้นไปบนถนนก็ดีนะ ตอนนี้กูอยู่ไหนเนี่ย แป๊บนึงนะ เพิ่มเสียงหน่อยก็ดี เฮ้ยตรงนั้นอะไรอะ เฮ้ยอะไรอะอะไรอะตรงนั้นน่ะ ขับไปดิขับไปดิเบรล อ๋อนี่ไงถึงถนนแล้ว อันนั้นเป็นน่าจะเป็นบ้าน น่าจะเป็นบ้านสักหลังนึงมั้งหรือว่าเป็นอาคารอะไรสักอย่างผมก็ไม่รู้ ตอนนี้ก็เหมือนใกล้จะเช้าแล้วใช่น่าจะเหมือนใกล้เช้าแล้วซึ่ง มัน สตีเวน เฮียอะไรเนี่ย สตีเวนใครวะไอ้เหี้ยสตีเวน สตีฟหรือสตีเวนสตีฟดิไอ้เหี้ยไม่ใช่สตีเวนโอ้ไปหมดแล้วไอ้เหี้ยสมองกู ตอนนี้นะครับประมาณสักตี 2ทำไมกูต้องอัดตี 2ตลอดได้เนี่ย ยังไงถ้ามันขับออกนอกถนนตลอดเลยวะ ไอ้เหี้ยเพื่อนกู มา แบบเดินทางแบบโคตรไร้จุดหมายเลยตอนนี้นะ เดมพระอาทิตย์แม่งโคตรสวยแต่จริงๆคือกูเปิดกราฟิกไว้เต็มสูบไปแหละโอเคไป let's go let's go bro เฮ้ยขอขับครับเฮ้ยใครอ่ะ เฮ้ยมีคนไทยด้วยเว้ยขอขับครับ ทำไมมันไม่ขับตามถนนวะ นี่ ไอ้ที่ผมบอกเนี่ย entity ที่ผมบอกเนี่ย ซึ่งถ้าไปผมไม่รู้นะผมจำไม่ได้ว่าถ้าชนเป็นไงแต่ถ้ามึงไปแตะตัวถ้ามึงโดนแตะตัวก็วันช็อตครับตายเลย นะมันยังตามมาอยู่เลยนั่นนะมันยังตามมาอยู่เลยที่แม่งน่ากลัวอยู่แต่คงไม่เป็นไรหรอกนะ นะไอ้เหี้ยเนี่ยมันเปิดเนี่ยเฮ้ยปิด บทบังทัศนวิสัยเว้ย ระหว่างทางแวะก็ได้นะแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรให้เก็บเพราะว่ามันไม่ใช่เกมแบบไม่ใช่ A Dusty Trip ไม่ใช่ map นั้นไง map นั้นคือแบบอย่างน้อยมึงจะต้องเก็บน้ำมันเว้ยแต่อันนี้คือมึงน้ำมันแบบ ไม่มีวันหมดนะแล้วก็ชนรถชนแล้วก็ไม่พังด้วยฉะนั้นเนี่ยก็ ไม่รู้จะอะไรหรือว่าเป็นแบบอาวุธอันนี้กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะระหว่างที่เพราะไม่ใช่ระหว่างนี่เพราะตอนที่ผมเคยเล่นกับเพื่อนนี่คือกูไม่เคยลงจากรถเลยคือคนขับแม่งแบบขับตรงอย่างเดียวอ่ะไม่เคยแวะไหนเลยยกเว้นว่ามันจะแบบเป็นสถานที่ที่แบบ สำคัญจริงเหรอ อ๋อ เอาเข้าไปแม่ง ตอนนี้ คือถ้าสมมุติว่ามึงลงจากรถเนี่ยคือ ยังไงต่อเพื่อนเอา คือยังไงมึง จะขับยังไงเนี่ย ผมจะไม่ลงจากรถเด็ดขาดนะครับเพราะกลัวไอ้หมอนี่มันทิ้ง จะรอใครไหม เอา ขึ้นดิเพื่อน มีคนมาอีก เอาแล้วก็หายไปแล้วอะไรวะ What the hell is that bro อ๋อเกมบั๊กเกมบั๊กไอ้เหี้ยเกมบั๊ก เรื่องมึงพิมพ์อะไรเนี่ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย มันมีคำหยาบใส่แน่นอนเลย เอาไปที่อื่นอีกเอาคนขับกูมึนนะเนี่ยเฮ้ย Bro come on เมื่อกี้นะครับมันคือการ reset เว้ยเนี่ยคือถ้าคือมันจะเหมือนมีให้กดแบบกด E นี่กด E ในที่นี่คือแบบว่าถ้าสมมุติครบ4ครั้งไม่รู้ว่าใช่4ครั้งไหมผมจำไม่ได้เหมือนกันคือถ้าครบ4ครั้งปุ๊บเนี่ย เท่ากับว่ารถนั้นจะ ถูก ยังไงถูก ดึงกลับมาที่เดิมอ่ะที่ spawn ของมันนะนั่นแหละนะครับ ถ้าสมมุติว่ามีคนกดครบ4ครั้งนะซึ่ง ใครจะขับ ตอนนี้คนก็มาเยอะอ่ะกูขับเองก็ได้อ่ะ โอเค เหี้ยอะไรเนี่ยมึงอะไรเนี่ยมึงจะไปมึงออกมาจากดูมแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย เอาไอ้เหี้ยมึงจะเปิดทำเอาไอ้พวกมึนๆนี่มันยังไงวะเฮ้ย เอา ได้สักทีแม่ง นี่แหละครับคือถ้าสมมุติว่าคุณมี4คนโอเคไปคือถ้าสมมุติว่า มันบังคับหาอะไรยากขนาดไหนวะรถเนี่ย อ๋อ เฮ้ยปกติมันไม่ขับบังคับยากขนาดนี้เนี่ยเฮ้ย มันยากขึ้นวะรถมันสั่นหรือเปล่าเนี่ย คนเยอะไอ้เหี้ย อ๋อ ขับขึ้นเลยไหม อ่ะ ใครขับ เอาเข้าไปนะแม่งไอ้เหี้ยเอา เกมแม่งบั๊กไอ้เหี้ย คุณภาพแม่งสู้ Audacity ไม่ได้ไอ้เหี้ย มีคน teleport มาเพิ่มแฮะ เดี๋ยวมึงมากันเป็นแก๊งเลยใช่ไหมเนี่ยทำไมมันแต่งตัวสไตล์เดียวกันเลยเนี่ย มีแต่กูดิที่แม่งเป็นstrange people นะครับคนแปลกหน้าเว้ย เอา ออกนอกลู่นอกทางแล้ว ชิบหายแล้วมันกลางคืนด้วยแล้ว เอาเข้าไปเอาเข้าไป Damn bro Damn ไอ้สัตว์ลืมเปลี่ยนภาษา Damn <laughs> แล้วมันเซ็นเซอร์แม่งแบบนั่นแหละ อ๋อ Steve was here Steve อยู่นี่ What this is เอามีกล้องเลยเหรอ ผมจะเอายังไงอะประเด็น ให้เก็บไปด้วยกันอ่ะ คนตีนแล้วไอ้เหี้ยคนตีนแล้วกู reset เลย <laughs> มา สวยสวยไปไปขึ้นไปด้วยกันขึ้นขึ้นเฮ้ยเชี่ยเชี่ยรถมีปัญหารถมีปัญหา เอาขึ้นไหมโอเค แม่งหนีออกกันหมดเลยเหี้ยโอเค โอ้ อ๋อเฮ้ยจะขึ้นไหมเนี่ย อ่ะกูรออยู่ มาไหม มาไหม เอาจริงดิมึงเอาจริงดิมันเข้ายากนะเว้ย คือผมเคยลองเล่นก่อนหน้านี้นะผมเล่นก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาอัดไว้ซึ่งการจะเอา It's hard to มันยากที่จะประกอบ เข้าใจไหม understand อ๋อมันบังคับยากจริงนะเนี่ยเอ้ยมีคนเข้ามาแล้ว ผมว่าได้เปลี่ยน challenge แน่นอนเลยจากการเดินไปขับไปอย่างไร้จุดหมายนะเป็นการ how to ประกอบเข้ากันยังไง แม่งยุ่งยากเว้ย ฮึบ ฮึบ เอาไงดี อ๋อมึงจะไปเหรอ เอามันขับตรงจริงๆเลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดก่อนดิ เฮ้ย stop You must wait them มึงต้องรอพวกเขาด้วยเออหรือให้เขาเทเออลืมมันมี teleport นี่หว่าเออ แต่ คือขอร้องเถอะมึงอย่าไปยุ่งกับไอ้นั่นได้ไหมเออ Bro is hard to assemble it ไม่รู้ผมเขียนถูกหรือเปล่าเขียนผิดขออภัยด้วยแต่มันยากที่จะประกอบอ่ะเออ นั่นแหละค่อยๆเออโอ้โหไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยได้เลยเว้ยเฮ้ย เออ แล้วใครจะขับ อ่ะกูขับเอง เร็ว Everybody get in the car now เอา Sit
2,000 years later.
โอเคมาตอนนี้ผมเป็นคนขับเรียบร้อย คือแม่งแบบโคตรวุ่นวายอ่ะ แนะนำนะครับ ถ้ามึงอยากโอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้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 ย แนะนำนะครับ ถ้าอยากเล่นสนุกกูแนะนำเลยนะครับว่ามึงควรสร้างเซิร์ฟส่วนตัวผมไม่รู้นะ มันฟรีหรือเปล่า เพราะว่า Dusty Trip มันฟรีไง ถ้าสมมุติว่ามึงจะสร้างเซิร์ฟส่วนตัว แต่แนะนำนะครับ พาเพื่อนมาด้วยเยอะๆเลยนะครับ มันจะได้ไม่วุ่นวายกันนะ เพราะแม่งวุ่นวายมาก แล้วแม่งเป็นเหี้ยอะไรกับไอ้ตัวนั้นก็ไม่รู้ คือแบบเซิร์ฟเวอร์บางครั้งแม่งคนพอที่จะนั่งรถแล้วนะ คือมันนั่งได้5คน คนที่5แม่งนั่งแถวบริเวณหลังรถนี่แหละ นะครับ รถแม่งขับยากเหี้ยอะไรกันนะกันหนาเนี่ย มืดแบบมืดที่เหี้ยเลย bro แล้ว ตอนนี้เที่ยงคืนน่าจะใช่เที่ยงคืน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 อยู่ตอนนี้เที่ยงคืน ตอนนี้นะครับในชีวิต แม่งอุ้ยเหี้ยอะไรนะโอเคโอเคเรารีบขับนะครับขับแบบนี้แหละนะครับอยู่ยงคงกระพัน นะ ตอนนี้ตี 2จะตี 3กูไม่เคยนอนเพียงพอเลยเบื่อกูนอนเฉลี่ยวันละ5ชั่วโมงเองอะเอาตรง เวียน เช้าแล้วจะเช้าแล้วเช้าแล้ว แวะปั๊มไหม เออลองแวะดูไม่มีอะไรบ้าง โอเค ถ้ามันมีคนหลอยขับเนี่ยกูจะโกรธมากๆนะ ภาษา รัสเซียไม่ใช่ภาษารัสเซีย ไหนมีพิซซ่า yeah พิซซ่า โอเคไป let's go bro เดี๋ยว โอ้โอ้โอ้ยชนน้ำเหี้ยอะไรเนี่ย โอเคมาตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะ ไป ขับกันต่อ Holy shit Holy shit อยากรู้ว่าถ้าชนมันจะเป็นยังไงวะเฮ้ยลองไหมลองไหมเออลองลองลองไปชนมันชนมันชน ชนลองชนลองชน ชนแม่งเลยชนแม่งอุ้ยมันเฉียวอ่ะโอ้ เอาไหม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  let's try it again let's try it again มานี่มานี่กูเร่ง speed เต็มสูบเลยมานี่อุ้ยเฉียด ไม่น่าสนเลยกูโอเคไปจบคลิปจบคลิปโอเคแม่งดึกแล้วโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย see ya เจอกันคลิปใหม่ครับผมเฮียง่วงชิบหายนอนแล้ว